สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านสวนอิ่มบุญนะคะ เช้าวันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 พฤศจิกายนนะคะ Sayrung มีอุปกรณ์ค่ะนี่ค่ะ เสียมค่ะ แล้วก็นี่ค่ะ หน่อกล้วยหูกระต่ายค่ะ เห็นไหมคะ ใบกล้วยเนี่ยเป็นหูกระต่ายเขาเรียกว่าหน่อกล้วยหูกระต่ายนะคะ ซึ่ง Sayrung เนี่ยจะมาขุดหน่อกล้วยหูกระต่ายนะคะ ไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ นี่ค่ะ พี่ชายของ Sayrung นะคะ พี่นเรศพุ่มพุกุลซือของ Sayrung ทางด้านการเกษตรนะคะ ให้ความรู้มาว่าการที่เราจะเลือกหน่อกล้วยในการทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ย ให้เราเลือกหน่อกล้วยหูกระต่าย แล้วก็ขุดตอนเช้าค่ะสำหรับตอนนี้ก็คือจริงๆก็สายนะคะ ตอนนี้ Sayrung 8:30แล้วค่ะ สายแล้วแต่จริงๆต้องเช้ากว่านี้เนาะแต่ว่าวันนี้ Sayrung เมื่อวานลุยสวนหนักไปหน่อยก็เลยตื่นสายนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะให้ดูวัตถุดิบที่เราจะเอาไปใช้นะคะ นี่คือหน่อกล้วยหูกระต่ายที่เราจะขุดไปทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวสักพักหนึ่ง Sayrung จะขุดนะคะ แต่ระหว่างที่ขุดเนี่ยคงไม่มีคลิปให้ดูนะคะ เพราะว่า Sayrung ไม่มีขาตั้งมือถือนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูอีกทีตอนขุดเสร็จนะคะ อันนี้สำหรับ EP 1 ของจุลินทรีย์หน่อกล้วย ซึ่ง Sayrung จะใช้สูตร EM ในการย่อยหน่อกล้วยแทนนะคะ แต่ว่าสูตรที่พี่นเรศพุ่มพุกให้เนี่ยไม่มี EM นะคะ แต่ว่าอันนี้ Sayrung จะใช้เป็น EM แทนนะคะ แล้วเดี๋ยวสูตรที่พี่นเรศพุ่มพุกให้เดี๋ยวตอนที่ Sayrung มาอยู่สวนถึงจะทำนะคะ อันนั้นมันจะต้องทำแบบว่าต้องคนทุกวันน่ะ แต่อันนี้ Sayrung จะประยุกต์นิดนึง ก็คือเราจะทำจุลินทรีย์หน่อกล้วยโดยใช้ EM ย่อยแล้วก็ทำในขวดน้ำอะค่ะสำหรับ EP 1 ของจุลินทรีย์หน่อกล้วยมีเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว Sayrung ขุดหน่อกล้วยก่อนเนาะสวัสดีค่ะ